สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านฮะ วันนี้อยู่กับโตต้า Revo นะฮะคันนี้ทำไปแล้วนะครับ เมื่อปีที่แล้ว วันนี้มาอัปเกรดจากตู้ ฟาด 10 นิ้วนะฮะ แล้วก็แผงหลัง 6644 นะฮะ อัปเกรดเป็นตู้ฟาด 12 นิ้ว แผงหลัง 8844 ฮะ เลือกใช้ไฟสเต็ปแผงหลังนะครับ สวยๆเลยฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวนะแนะนำระบบสักนิดหนึ่งนะครับ แผงหลังนะครับ เรามี VR Pro 4 Channel ทำหน้าที่ขับ 88 นะครับ ของเดิมเป็น 66 นะฮะนี่เป็น 8844 เลย เลือกใช้ไฟเป็นวงใหญ่สีเขียววงเล็กไอซ์บลูฮะ ซึ่งของเดิมจะเป็นสีชมพูทั้งคันเลยนะ เหมือนแผงประตูแบบนั้นนะครับ พออัปเกรดแล้วก็สวยขึ้นไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ ยิ่งไปกว่านั้นเลือกใช้ไฟสเต็ปแผงหลังอีกหนึ่งชุดนะฮะ ตู้จาก 10 นิ้วเป็น 12 เป็นตู้ฟาดเหมือนกันนะครับ 12 นิ้ว 180 ฮะ เป็นตู้ RGB ไฟเปลี่ยนสีเหมือนเดิมครับ ใช้ Power Amp ตัวเดิมนะครับ ทั้งหมดเลยนะฮะ สิ่งที่อัปเกรดเข้าไปก็คือตู้นะฮะ 12 นิ้วแผงหลังเป็น 88 นะฮะ นี่ฮะ ดูไฟสเต็ปฮะ สวยงามมีชีวิตชีวาครับ เห็นแล้วโดดเด่นนะฮะ มีชีวิตชีวากันเลยนะครับ 16 สเต็ปนะฮะ ตู้ฟาด 12 นิ้วหุ้มสี ดำแดงครับผม ส่วนประตูนะฮะ ใช้ของเดิมลงนะครับ ในตำแหน่งเดิมนะครับ นี่ฮะ แบบนี้ฮะ แผงประตูครึ่งท่อนใหญ่ 6644 สีแดงดำเลือกใช้ไฟสีชมพูฮะ เครื่องเล่นเดิมติดรถนะครับ ปรับปรุงสัญญาณเสียงแบบ preamp 7 band ใช้ Power VR Pro ตัวใต้เบาะทำหน้าที่ขับแผงประตูทั้งคู่นะฮะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคันนี้ฮะ ในใบงานนะครับ นี่ฮะ FC จังหวัดเลยครับ พร้อมกับ นี่ฮะ ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ กระบอกฟิวส์มีไฟนะครับ ปิดเปิดตามสวิตช์นี่นะฮะ นี่ฮะ สวิตช์ตรงนี้ฮะ เปิดติดปิดดับนะครับ เพิ่มเติมลำโพงหน้ากระจัง 6644 พร้อมกับไฟหน้าลำโพงสีไอซ์บลูฮะ เสียง คมชัดสะอาดสะอ้านนะเป็นลำโพงกันน้ำนะครับ เดี๋ยวมาดูต่อด้าน ขวามือหน่อยฮะ ไปเรื่อยๆอีกหนึ่งบทเพลงฮะ ไฟสเต็ปแผงหลังนี่ทำให้แผงหลังมีชีวิตชีวาจริงๆฮะ ไฟในตู้เรียกว่าไฟ RGB นะครับ ไฟลำโพงเรียกว่าไฟสเต็ปนะฮะ นี่ครับ แผงประตูไม่มีไฟสเต็ปนะครับ แผงประตูเป็นปกตินะฮะ ครึ่งท่อนใหญ่ 6644 ฮะ สวยงามเสียงดีทุกคันฮะ ท่านใดที่สนใจนะฮะ จัดชุดโปรโมชั่นนะครับ หรือต้องการเครื่องเสียงแบบไหนนะครับ ปรึกษากันมาได้นะฮะโทรสอบถามได้ inbox สอบถามได้เลยนะฮะ ว่าเรามีงบแค่นี้สามารถที่จะทำได้ไหม หรือจะจัดชุดงบประมาณเท่าไหร่ หรือจะจัดตามชุดโปรโมชั่นที่ทางร้านทำไว้ให้ก็ได้นะครับ สำหรับคันนี้ตอนแรกจัดเป็นชุดโปรโมชั่นไป ตอนหลังก็มาอัปเกรดใหม่นะครับ เป็นชุดตามงบประมาณที่ลูกค้ามีนะฮะ อยากได้ลำโพงหน้ากระจังใส่เพิ่มครับ อยากได้กระบอกฟิวส์มีไฟใส่เพิ่ม อยากได้ไฟสเต็ปแผงหลัง อยากจะอัปเกรดจาก 66 เป็น 88 ก็ได้นะครับ ตู้จะทำจาก 10 นิ้ว ขยับเป็น 12 ก็ได้นะครับ โอเคนะ เราจัดให้นะครับ ตามความต้องการลูกค้าสำหรับใครที่กำลังมองหา หรือกำลังตัดสินใจอยู่นะฮะ ก็แนะนำครับ รีบตัดสินใจกันเข้ามามีงานจองคิวทุกวันนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ อย่างที่น้าแจ้งไปรีบเลยฮะสำหรับคลิปนี้นะลาไปก่อน สวัสดีครับ